สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ สี่สิบห้า ของเอ่อของวันที่ สิบสอง เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ เอ่อต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปก่อนหน้าอาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับ เรื่องของ ปีคศหรือเรื่องของ ชุดบันทึกที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพอดีว่าเป็นช่วงเช้า กำลังเบลอๆนะครับ ก็เลยอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ สำหรับตลาดปัจจุบันนะครับ ก็เท่าที่ดูก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ เพราะว่าเขา ตลาดได้ยกตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นเทรนของฝั่ง ขา buy นะครับ และปัจจุบันเขาได้ชนแนวต้าน สำคัญของแนวต้าน week แล้วก็แนวต้าน day นะครับ แต่ยังไม่ได้ถึงแนวต้าน ของมันนะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้ชนแนวต้านของ เอช วัน ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญคือ โซนนะครับ ที่เป็นโซน sell เป็นโซน supply ที่ แข็งแรงนะครับ และเป็นโซนที่เขา ทุบตัวลงมาครับโซนเนี้ย ถ้าชน อาจจะเห็นอาการ ดึงกลับหรือ การทุบลงแรงๆนะครับ หรืออาจจะ ถ้า volume ฝั่ง buy เขาเยอะกว่าเนี่ยเขาอาจจะ อืมเบรกแล้วเคลียร์เคลียร์โซนนี้ได้เลยนะครับ แต่ก็ชุดนี้สามารถเล่น sell ได้ครับโซนโซนนี้ถือว่าเป็นโซน sell ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตลาด ปัจจุบันนะครับ ก็ยังรอเล่นฝั่ง buy อยู่นะครับ เพราะว่า เขา สังเกตว่าชุดเมื่อเช้าเนี่ยเขากดตัวลงมาเนี่ย คือเขา ย่อกลับลง มาเคลียร์ไม่ถึงโซนที่ผมรอก็ยังไม่ได้มานะครับ แต่ว่าปกติก็ก็ผมก็ยังรอ เอ่อออเดอร์ฝั่ง buy อยู่นะครับ ก็คือยังรอที่โซนเดิมแล้วก็โซนนี้นะครับ อาจจะมีโซนนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าเขา สร้างเป็นเทรนขาขึ้นเป็น channel trend ขึ้นมาใช่ไหมครับไอ้ channel ตรงเนี้ยเป็น trend line ตรงเนี้ยนะครับ มันจะกลายเป็น สภาพคล่องให้ กับฝั่งขา buy นะครับ เพื่อที่เขาจะลง ลงมาเคลียร์คน buy ที่ trend line พวกนี้นะครับ และ ลงมา รับออเดอร์ที่ demand zone ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อขึ้นต่อ แล้วถ้าหากเขาลงมาเคลียร์ trend line ชุดนี้ เคลียร์สภาพคล่องชุดนี้ และลงมาชนแนวรับนี้ทำให้มีคน ได้ volume ฝั่ง buy เพิ่มเข้ามา เขาก็จะเขาก็จะกดลงมาเล่นที่ สภาพคล่องที่โซนนี้เป็นโซนที่สองนะครับ ก็ก่อนถึงแนวรับนี้ ถ้าหากชนอีกก็รอเจอกันโซนข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันถ้า โซนนี้น่าโซนนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นโซนที่เขา สร้างขึ้นมาแล้วก็ สร้างสภาพคล่องไว้รอเพื่อที่จะ รอทุบฝั่ง buy ก่อน เราค่อยขึ้นแรงๆก็ได้ เพราะว่า ตลาดปัจจุบันนะครับ ถ้าต้องการขึ้นจริงๆ หรือเจ้าต้องการทำราคาจริงๆนะ คุ้ม ค่าจริงๆ หรือว่าต้องการสะสมออเดอร์และทำกำไรจริงๆเนี่ย ควรที่จะ มีการ ทุบฝั่ง buy แรงๆก่อนสักรอบหนึ่ง เพื่อที่จะลากคน buy เคลียร์สภาพคล่องก่อน เคลียร์ออเดอร์ฝั่ง buy ก่อนเราค่อยกลับตัวละ ขึ้นไปเป็น เทรนขาขึ้นแล้วก็ขึ้นไปได้ ไกลแล้วก็แรงเลยนะครับ มันก็จะสอดคล้องกับ time frame day ที่ เขาสร้างสามเหลี่ยมแล้วก็พร้อมที่จะรอเบรกนะครับ ก็ปัจจุบันก็ สิ่ง มุมมองที่น่าสนใจที่ผมมองไว้ก็ เขาสร้างสภาพคล่องไว้รอรอเพื่อที่จะทุบลงมาเคลียร์ แล้วเติมออเดอร์แล้วค่อยๆขึ้นนะครับ เพราะว่าโซนเนี้ย มันจะกลายเป็น ออเดอร์ที่เขา รอเคลียร์ของฝั่ง buy ทั้งหมดนะครับ แล้วก็โซนเนี้ย จะเป็น trend line ที่เขาสร้างไว้เป็น channel trend แล้วก็เป็น trend line เพื่อที่จะ เบรกลงมา รับออเดอร์ขึ้นต่อหรือใช้ทั้งโซนนี้เป็นสภาพคล่องเพื่อที่จะทุบลงมาเคลียร์ไม่ถึงสองพันสี่ละขึ้นต่อนะครับ สามารถทำได้ ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับโซนเนี้ยหรือเขาอาจจะ แค่เคลียร์แค่โซนนี้และขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาชน แนวต้าน weekday ไว้แล้วนะครับ มีมี volume ฝั่ง sell เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าหากเขาต้องการจะลงจริงๆอ่ะเขาจะต้อง อ ยังไงเขาก็ต้องเคลียร์ คน sell ที่โซนนี้ก่อน ถ้าเขาต้องการปรับตัวลง ปรับตัวลงนะครับ เป็นเทรนขาฝั่งขาขา sell นะครับ เขาจะต้องเคลียร์ ฝั่ง buy ยกตัวขึ้น เพื่อเคลียร์ฝั่ง sell แล้วก็ ลง ถ้าเกิดเขาต้องการลงนะ ยังไงชุดเนี้ย ทุบลงมาผมก็จะ buy กลับ เพราะว่า อาจจะเกิดชุดของการ ทุบตัวลงมาแรงๆ เพื่อที่จะเคลียร์ฝั่ง buy เป็นครั้งสุดท้ายและเป็นชุดสุดท้ายก่อนที่ เขาจะขึ้นก็ได้นะครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ส่วน การปรับเปลี่ยนหน้าเล่นหรือ หรือถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่มันน่าสนใจจริงๆและน่าสนใจมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะ กลับมาบันทึกเอาไว้อีกครั้งนะครับ แต่ตลาดปัจจุบันก็ ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากครับ เพราะว่าถ้าหากเขาทุบตัวลงมา ผมก็รออยู่นะ รอรอภาพที่แบบ ให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนแบบว่าเขาทุบลงมาเพื่อจะเคลียร์ ฝั่ง buy แน่ๆ แล้วก็ volume buy โดนเคลียร์มาแล้ว แล้วไม่มี volume buy กลับเข้ามาในโซน แนวรับที่สำคัญ แล้วสร้างจุดลงตัวหรือดึงตัวกลับและยกตัวขึ้นไล่ชนแนวต้าน อันนี้จะเป็นภาพที่ชัดเจนมากที่ เขา จะบ่งบอกว่าเขาลงมาเคลียร์ฝั่ง buy และเขาพร้อมขึ้นจริงๆ แล้วก็ ไล่ชน แนวต้านแล้วก็ลากคน sell ขึ้นไปจริงๆนะครับ เพราะว่าโซนพวกเนี้ย ถ้าชนเมื่อไหร่มั่นใจเลยว่ามีออเดอร์ฝั่ง sell เข้ามาแล้ว แล้วก็ขึ้นมาทำลาย แนวต้านนี้ นี่ครับโซนนี้โซนนี้เป็นแนวต้านสำคัญก็จริงแต่ เขาก็พร้อมที่จะ อืมเป็นแนวต้านที่สร้างไว้รอครับ พร้อมที่จะเบรกนะครับ เราดูนะแนวต้านนี่คือแนวต้านจุดกำเนิดของ บี เอ ฝั่ง sell นะครับ ถ้าชนนี่คือไปเลยนะครับ ก็ เราต้องดูสถานการณ์ของปัจจุบันด้วยนะครับ ว่าเขาชนด้วยพฤติกรรมแบบไหน มาด้วยแบบไหน อาการแบบไหนนะครับ อืมคลิปนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ มาแชร์มุมมองและบันทึกเก็บ เอาไว้ ดูข้อผิดพลาดของตัวเองด้วยนะครับว่าการวิเคราะห์ในรูปแบบนี้มียังมีลักษณะไหน ที่เป็นข้อ บกพร่องอยู่ไหม แล้วก็เอาจะไปนำไปปรับใช้กับเทคนิคอะไรต่อได้บ้างนะครับ ก็ปัจจุบันก็ ตลาดก็ยังไม่บอกอะไรมากกว่านี้ ก็ขอจบบันทึกนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ